เมื่อวันอาทิตย์ที่ 27 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับได้มีพิธีแจกข้าวสารอาหารแห้งพร้อมน้ำดื่มให้แก่พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาในโครงการห่วงใยใส่ใจจากสถานการณ์โควิด -19 จากผู้ใหญ่ใจดีร่วมกับศูนย์กัลยาณมิตรใจใสใจสบายจังหวัดยะลา นำโดยพระอาจารย์ดินดาวปุญญกันโต ซึ่งมีการจัดกิจกรรมนะครับณหอประชุมวิทยาลัยอาชีวศึกษาพดุงประชายะลาโดยก่อนที่จะมีพิธีมอบพระอาจารย์ได้นำทุกท่านสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า จากนั้นได้สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรและปฏิบัติธรรมร่วมกัน ก่อนที่จะได้มีการมอบข้าวสารอาหารแห้งและน้ำดื่มให้แก่ชาวบ้านจำนวนกว่า 100 ครอบครัว ซึ่งชาวบ้านนะครับต่างขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีรวมทั้งทีมงานจากศูนย์กัลยาณมิตรใจใสใจสบายจังหวัดยะลา ที่ได้ทำสิ่งของมามอบให้ในครั้งนี้ซึ่งถือได้ว่าเป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะช่วงของการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่เกิดขึ้นได้สร้างความเดือดร้อนและการดำรงชีพของชาวบ้านเป็นอย่างยิ่งครับ